อยากรู้ใช่ไหมว่าซื้อรถกับกอริลลาคาร์มีดีอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วพร้อมแล้วตามไปชมคลิปนี้กันเลยแต่ไมล์น้อยมีเยอะมาก แบบเนี้ยก็มี เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแบบไหนอีกตามไปเลยไมล์น้อยๆปีใหม่ๆแบบเนี้ยมีอีกเต็มเลย
Wow.
สภาพสวยๆเดิมๆการันตีรถทุกคัน สวยเหมือนมาจากโรงงาน ที่สำคัญเรามีใบการันตี รับรองคุณภาพจากบริษัทตรวจสอบคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นมีใบการันตีทุกคันแบบนี้เลย แน่นอนครับที่เรานะครับมีสถาบันการเงินไว้คอยรองรับหลากหลายสถาบันมาก แทบจะรองรับทุกสาขาทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานรายวันนะครับข้าราชการลูกจ้างนะครับหรือจะรับเหมาธุรกิจส่วนตัวไรเดอร์หรือเกษตรกร เราก็มีไว้รองรับนะครับ และที่สำคัญถ้ามาหาเราเป็นที่แรกการันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เรารับประกันโดยศูนย์บริการเป็นหลักนะครับ เนื่องจากเราคัดรถที่ปีใหม่ไมล์น้อย คัดสรรมาจากทีมงานมืออาชีพครับ รถทุกคันนะครับคุณอุ่นใจได้เลย เรื่องการซ่อมบำรุงหลังการขายเข้าศูนย์บริการทั้งหมดเลยครับ เรารับเทิร์นและเปลี่ยนรถคันเดิมให้ราคาสูง มีบริการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์และมีบริการส่งมอบรถให้ฟรีถึงที่ทั่วประเทศไทย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพราะแบบนี้คุณถึงมั่นใจมาตรฐานใหม่รถยนต์มือสองกับทางกอริลลาคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ